มีจิตวิทยาที่แบบเปลี่ยนคำพูดให้เขาลดอีโก้ไหมคะ มีค่ะ อีโก้ของผู้ชายไม่มีอยู่จริงค่ะ อีโก้ของผู้ชายจะเกิดขึ้นจากผู้หญิง2ประเภทค่ะ1ค่ะ ผู้หญิงที่มีสภาวะข่มผู้ชายมากๆค่ะ กับอีกแบบหนึ่งค่ะ ผู้หญิงที่มีสิ่งพึ่งพาผู้ชายมากกว่า ฉะนั้นวันนี้ตัวคุณต้องมาพิจารณาตัวคุณก่อนค่ะ ว่าวันนี้ตัวคุณนะคะสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริงเป็นไหมค่ะ หรือทุกวันนี้คืออยู่กันแบบเรื่อยๆ อยู่กันแบบทั่วๆไป อยู่กันแบบไม่มีสิ่งมัดใจต่อกันนะคะจำไว้นะคะ สิ่งมัดใจไม่ใช่ลูกไม่ใช่ทะเบียนสมรสไม่ใช่งานแต่งงานไม่ใช่เหตุการณ์ร่วมทุกข์ร่วมสุขสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งมัดใจค่ะ เท่ากับการจะลดอีโก้ของสามีต้องมาพิจารณาตัวเราว่าวันนี้เราเป็นอะไร ถ้าวันนี้เราเป็นนางข่มเป็นนางเสือ ชอบข่มสามีชอบคานอำนาจสามีเพราะถือว่าตัวเราหาเงินได้มากกว่า กับอีกแบบนึงคือเรามีสิ่งพึ่งพาสามีมากกว่าให้สามีเป็นฝ่ายเลี้ยงดูให้สามีเป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายในบ้านมากกว่าอีโก้ของผู้ชายมันก็จะเป็นกำแพงกั้นขึ้นมา วันนี้ตัวคุณต้องดูค่ะ พิจารณาตัวคุณเองก่อนค่ะว่าคุณเป็นอะไร คือคุณจะต้องไม่ใช่2อย่างนี้ค่ะ จะต้องไม่ใช่ทั้งนางเสือ แล้วก็จะต้องไม่ใช่น้องกระต่ายที่มีสิ่งพึ่งพาสามี